สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 17 ถึง 23 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพิจิกอาจจะมีเหตุการณ์ที่ต้องล้มลุกคลุกคลานนะคะ หรือพบกับปัญหานะคะ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ชาวพิจิกก็จะสามารถใช้ความแข็งแกร่งนะคะ ใช้ความสามารถใช้ความเด็ดเดี่ยว และสภาพจิตใจที่กล้าหาญนะคะ ทำให้ยืนหยัดที่จะต่อสู้กับปัญหาหรือว่าสิ่งที่เข้ามาพิสูจน์ใจในช่วงนี้ได้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ ก็จะมีกุญแจสำคัญเรื่องของความอดทน การใช้สตินะคะ แล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอนะคะ ก็จะทำให้ชาวพิจิกพบกับโชคลาภในสัปดาห์นี้ได้นะคะ การใช้ความคิดใช้เหตุใช้ผลนะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะกับท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับเลข เกี่ยวกับตรรกะความรู้ต่างๆ คุณจะทำได้ดี การเจรจาต่อรองด้วยเหตุด้วยผลด้วยข้อมูลที่แน่นที่ได้อ้างอิงนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสก้าวหน้าได้รับบรรยากาศที่ดีประสบความสำเร็จมีโชคเรื่องงานได้นะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนธุรกิจนะคะ ที่คุณได้ศึกษาข้อมูลเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลกำไรนะคะ อย่างเช่นการเล่นหุ้นนะคะ หรือว่าการ วางแผนโปรเจกต์โครงการมานาน แล้วก็ถึงเวลาต้องลงทุน ถึงเวลาที่ต้องซื้อสินค้านั้นมาขายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้สร้างผลกำไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ช่วงนี้ถ้าข้อมูลแน่นนะคะ ก็มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของอาชีพได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่ป่วยก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่าได้พบแพทย์ที่ดี หรือว่ามี วิธีบำบัดรักษาที่ดีนะคะ ก็ทำให้หายจากโรคภัยได้นะคะ บางรายอาจจะมีคนในครอบครัว หรือว่าคนที่รักรอบตัวหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะคะ ก็ลองดูให้ดี ท่านที่ยังโสดสัปดาห์นี้นะคะ บางคนอาจจะสนใจเรื่องงานนะคะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อาจจะ ให้เรื่องของการงานการใช้ชีวิตเป็นพิเศษ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีความชัดเจนนะคะ ความรักมีความมั่นคงมากขึ้น ลงตัวมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ